สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็อยู่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาซื้อรถบัสครับผม จะเป็นรถบัส12 เมตรครับ เป็นรถบัสพัดลมนะครับ ก็จอดห่างถนนพอสมควรนะครับ จะเอาออกยังไงล่ะครับถ้าซื้อจะเอาออกยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ครับ ออกทางนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีแมคโครไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับน่าจะจอดนะ อ๋อออกยังไงเนาะ น่าจะจอดนานแล้วนะครับผมเป็นรถป้ายทะเบียน30จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ ออกได้ไหมเนาะตรงนี้ เดี๋ยวยังไงดูรถก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องออกได้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลัง ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ12 เมตรครับเป็นรถชั้นเดียว เป็นรถทรงโบราณนะครับ โอ้ ตรงนี้ เป็นห้วยด้วย ดีนะครับที่จอดอยู่ในโกดังผมว่าน่าจะจอด ไม่ต่ำกว่า 8 ปีแล้วมั้งครับผมว่าเนี่ย หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยว ขอขึ้นไปดูเครื่องก่อนก็แล้วกัน ช่วยครับ ปุ๊บ โอ้ผมตกใจหมด ครับผม เป็นเครื่องนิสสัน PE เทอร์โบท่ออ้อมนะครับ น่าจะเป็น260หรือ280ประมาณนี้นะครับ เจ้าของก็บอกว่าเครื่องดีๆนะครับขับมาจอดไม่ได้เสียไม่ได้พังนะครับอันนี้ผมพูดตามเจ้าของพูดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีทีมงานมาด้วยแล้วก็ไม่ได้เอาแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ สงสัยเราต้องได้ซื้อ ดำน้ำแล้วครับผม ค่อยไปลุ้นกัน ที่ร้านเราว่าเครื่องจะดีหรือเปล่านะครับนี่ ก็เป็นเบาะ32ครับเบาะ32 45 50ที่นั่งก็จะประมาณนี้ เพราะผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับน่าจะ10 กว่าปีได้ เป็นพื้นไม้ครับผมเป็นรถทรงโบราณ มีประตูขึ้นลงหน้าหลัง2ทางครับ ก็ อะไรนะสรรพจิตประชาชัยชนะนะครับ น่าจะเป็นท่าทรายครับตรงนี้น่าจะเป็นท่าทราย อะไรเนี่ย อ๋อ สภาพยางคู่หลังด้านซ้ายนี่คือไม่สวยเลยนะครับไม่สวยเลย แต่ว่าเป็นเฟืองท้ายของ Hino ZM นะครับ น็อตขันล้อ8ตัวน็อตขันเพลาข้าง10ตัวใช้เป็นยาง1,100ขอบ20นะครับล้อหลังด้านซ้ายไม่สวย คู่หลังนะ ไปดู พักนี้ยางขายง่ายนะครับพักนี้เดี๋ยว ไปดูยางเผื่อได้ ชำแหละก็จะ อะไรวะอะไร อะไรวะตัวอะไร อู้เกือบโดนครับเมื่อกี้นะ เห็นไหม แต่ว่าไม่โดนต่อยนะครับเกือบโดน นี่ ต่อหรือแตนเนี่ยหรือมิ่มหรือพึ่งเนี่ย เฮ้ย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  เห็นก่อนพอดีนะครับ นี่ เอาแล้ว เอา ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้แล้ว <laughs> ต้องอ้อมมาฝั่งทางนี้แล้ว เอา โอ้ยเกือบโดนต่อยครับเมื่อกี้ โอ้ย น่าจะลังใหญ่นะครับ โอ้โห เกือบมีช็อตเด็ดโดนปากเขาให้นะ คงไม่กล้าเข้าใกล้แล้วครับฝั่งด้านท้าย เดี๋ยวดู ข้างหน้าเลยก็แล้วกัน น่าจะเป็นคัสซีเบนซ์นะครับผมคัสซีเบนซ์แน่นอน คานหน้าก็เป็นของ Hino ZM เลยนะครับน็อตคันล้อ8ตัว ใช้เป็นยาง1,100ขอบ20แต่ว่ายางหน้า ก็โอเคอยู่ครับยางหน้าสวยอยู่ แวบโอ้ย ต้องดูอีกก่อนนะครับ แวบ มาดูล้อหน้า ฝั่งด้านซ้ายก็สวยนะครับผม ก็จะมีแต่ล้อหลังด้านซ้ายไม่สวย แต่ว่าด้านขวาผมไม่กล้าไปดู เมื่อกี้เห็น น่าจะเป็นแตนนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่นะครับ แตนนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นตัวต่อ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ต่อครับ เป็นระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าไดสตาร์ทมีไหม ไดสตาร์ทมีนะครับ ไดสตาร์ทมี ก็ เดี๋ยวผมก็สรุปเลยแล้วกันเนาะ รถคันนี้เป็นรถบัส 12 เมตรนะครับ เป็นคัสซีเบนซ์ เป็นรถบัสพัดลมนะครับ จอดได้ประมาณ ให้ผมเดาสถานการณ์ไม่น่าจะต่ำกว่า 10 ปีนะครับ เป็นเครื่องนิสสัน PE เทอร์โบท่ออ้อม 260 นะครับ ทะเบียนนี้คือขาดแน่นอนครับ เพราะว่าคุยกับเจ๊เจ้าของรถแล้วเมื่อกี้ผมโทรคุยก่อนจะมาเดินมาดูรถแล้ว ขาดแน่นอน เราต้องได้มาลากเข็นเอานะ สภาพยางสวยอยู่สองเส้นนะครับ ก็เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราต้องให้ทีมงานเรามาลากเอาพรุ่งนี้นะครับ โอ้ผมเหนื่อยครับ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยอะไรนะ เหนื่อยกลัวโดนผึ้งต่อยครับเมื่อกี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เราซื้อตามสภาพแล้วก็ซื้อดำน้ำดู ค่อยไปฟังเสียงกันที่ร้านกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสั้นลงให้ดูนะครับ ช่วงสตาร์ทเครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ